คะ จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ได้จัดพิธีต่อไฟพระฤกษ์พระราชทาน ของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกค่ะ ที่พระวิหารวัดพระแท่นศิลาอาสน์ พระอารามหลวง อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ นายสิริวัฒน์ บุปผาเจริญ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ ประธานฝ่ายฆราวาส ได้ประกอบพิธีต่อไฟพระฤกษ์พระราชทาน ของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ให้แก่เจ้าคณะจังหวัดอุตรดิตถ์ฝ่ายธรรมยุต เจ้าคณะอำเภอ และเจ้าอาวาสวัดพระอารามหลวง ซึ่งมีพระวินัยสาธร เจ้าคณะจังหวัดอุตรดิตถ์ธรรมยุต เจ้าอาวาสวัดพระแท่นศิลาอาสน์ พระอารามหลวง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์
พิธีต่อไฟพระฤกษ์ประทานในครั้งนี้นะครับ เพื่อนำไฟพระฤกษ์ไปใช้สำหรับจุดเทียนมงคล ในพิธีสวดมนต์ข้ามปี อันเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจ แก่พุทธศาสนิกชนที่เข้าร่วมพิธี และเป็นสิริมงคลยิ่งของการเข้าสู่ศักราชใหม่ ในกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีเสริมสิริมงคลทั่วไทย ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับศักราชใหม่ 2568 ในคืนวันที่ 31 ธันวาคม 2567 โดยที่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ประทานให้กับวัดทุกแห่งทั่วประเทศครับ
ก็